แฟนบอลแมนซิตี้ยังจำกันได้หรือไม่ เกมที่พบกับอาร์เซนอลนัดล่าสุดฤดูกาลที่แล้ว วันนั้นทัพเรือใบโดนทัพปืนใหญ่กระหน่ำยิงไปถึง 5-1 เป็นความพ่ายแพ้ที่ต้องยอมรับ แต่เหตุการณ์วันนั้นมันเดือดสุดๆ เมื่อลูวิส สกิลลี่ยิงประตูที่ 3 และแสดงท่าดีใจเลียนแบบท่าของเออร์ลิงฮาแลนด์ ต่อจากนั้นคายฮาเวิร์ดและผู้เล่นตัวสำรอง ยิ่งตอกย้ำความพ่ายแพ้ให้เจ้าบ้าน อย่างไม่ปราณี ขอบสนามของเอมิเรตสเตเดียมตะโกนคำว่า "We are top of the league" มันมีความหมายที่สื่อถึงทีมของเราจะเป็นที่หนึ่งของตาราง การยั่วยุเหล่านี้ทำให้นักเตะบางคนของซิตี้ถึงกับหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เชื่อว่าความแค้นนี้จะเป็นชนวนเหตุทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์ ฟิลโฟเดน ทิยานี่ไรเดอร์ กลับมาเอาคืนแผลเก่าให้ทัพเรือใบสีฟ้า คืนวันที่ 21 กันยาเวลา 4 ทุ่ม อาร์เซนอลในรังเหย้าพบแมนซิตี้ แฟนๆ คิดว่าใครจะชนะ คอมเมนต์มา